ถึงไอ้เรื่องปัญหาซีเกมเนี่ยว่าเอ๊ะมันใช่อย่างที่ผมเข้าใจไหมก็สรุปความก็เป็นไปตามที่ผมเข้าใจหมดก็คือสืบเนื่องมาจากไปเปลี่ยนเอ่อไอ้โลโก้จากเดิมเนี่ยที่กูอุตส่าห์ไปจ้างเขาออกบงออกแบบเนี่ยเสียเงินเสียทองไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ตัดสินมาเนี่ยคนที่ได้รางวัลทั้งโลโก้ทั้งมาสคอต
อืม อือฮึ ครับ
ทั้งคำขวัญเนี่ยก็ไม่ได้เอามาใช้เลยนะฮะเพราะว่าพอวันดีคืนดีอนุนี่อันนี้คือเอาเอาช้าๆอันนี้คือซีเกม ก็เป็นช้างกับปลาเนี่ยนะเพราะว่าปีนี้เขามีไปจัดที่สงขลาที่ชลบุรีเขาเลยมีหางปลาเป็นช้างหางปลา
อ๋อเลยมีปลาด้วยอืม ครับ
แล้วก็ถ้าดูไอ้โลโก้เขาเนี่ยจึงไปอีกแล้วเอากลับมาใหม่ <laughs> ไอ้โลโก้เนี่ยเขาบอกว่ามันคือปลากัด ผมก็ดูแทบตายอ๋อปลากัดเว้ยอ๋อ
อ๋อ ปลากัดเหรอ ผมมันคิดว่าปลาวาฬเสียอีกอะ
เออปลากัดปลากัด
โอ้ ปลากัดตัวใหญ่นะ
<laughs> ก็เอาปลากัดก็ปลากัดแล้วก็นี้คือโลโก้เดิม
อืม
ของซีเกมส่วนพาราลิมเอ่อพาราเกม
อา
เขาเป็นแมวเอ่
กับอะไรเนี่ย
อ แมวโคราชอ่ะ
อ่า แล้วไอ้ที่ม้วน ๆข้าง
ไอ้ม้วนๆนี่เป็นวีลแชร์
อ๋อ
อ่า
พาราลิมปิก
ก็เนี่ยเสียเงินเสียทองประกวดมาเอ่อคนได้รางวัล ห้าหมื่น บาท
ครับ
นะฮะทั้งโลโก้ ห้าหมื่น แล้วก็ไอ้สัญลักษณ์มาสคอตก็ ห้าหมื่น เหมือนกันนะแล้วก็มี motto ด้วยนะได้ สองหมื่น
อือฮึ
ก็คำขวัญของปีนี้เขาชื่ออะไรวะ Amity of Asian อ่า
อือฮึ
ที่ไม่ใช่สิ เออเออเออซีเกมนี่คือ Amity of Asian นะฮะแล้วก็พาราเกมนี่ Create Pride Together แต่ปรากฏว่าพออนุซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาประชุมกันเนี่ยเขาบอกโอ้ยเชย
โอ้โฮ เชย
ไม่ไม่เป็นสากล
ไม่เวอร์วัง อา มันต้องอลังการ
อ่าเขาก็บอกเดี๋ยวฉันดูเอง
อืม เลยไปทำมาเลย
อ่าเสร็จปั๊บเขาก็ไปจ้างบริษัทชื่อเอ่อเอ่อทีนบ
อืม
ดีไซน์นะทีนบดีไซน์โดยธีรนพหวังศิลปคุณเนี่ยเขาก็ออกแบบมานี่คือโลโก้นะเป็นกริดเป็นอะไรเขาเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็อันนี้คือมัสคอตเขาเรียกเดอะสาร
อืม โอ้โฮ
อ่าเดอะสาร
เดอะศาลศาลเข้าด้วยกัน
ก็เป็นคอนเซปต์ไอสารนะอ่าก็แล้วเขาก็ออกแบบว่าเวลาจะเอาไปใช้จะไปทำอะไร
อ๋อ
แต่มันมาเกิดเจอเจอปัญหาสามล้อก็คือว่า เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพนิ่งมันเป็นมิติเดียว
อืม
แต่ถ้าคุณจะเอาไปใช้ในงานต่างๆซึ่งมันจะต้องเป็น ทรี ดี เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเขาคิดค่า
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เพิ่ม
โอ้โฮ
ไอ้อันเนี้ยจ่ายไปแค่ค่าออกแบบล้านหนึ่ง
โอ้โฮ
ล้านหนึ่งไอ้ตอนไปประกวดเนี่ยจ่ายไปห้าหมื่น
เราได้รับรางวัล ไอ้ ที่จ่ายไป ห้าหมื่น เนี่ยนะแต่ค่าอันนี้ไปจ้างมาเป็นล้านเลย
ห้าหมื่น ล้านหนึ่งฮะ
แต่ไม่รวมรา ค่าลิขสิทธิ์อีกต่างหาก
เออต้องจ่ายเพิ่ม
โอ้
แล้วก็ปรากฏว่าพอจะทำสัญญาอะไรกันนี้ก็ทางกกทเพิ่งรู้เอาตายหากกูจะต้องจ่ายเพิ่ม ก็เลยต้องเจรจาต่อรองเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามสัญญามาตรฐานที่เขากำหนดของทางระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
ก็ต้องส่งเรื่องให้อัยการอัยการบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องทำตามสัญญามาตรฐานอย่างนี้ก็ให้ให้ให้รายละเอียดมา ก็กกทก็ต้องเอาไปคุยกับไอ้ทีนบเนี่ย ว่าเฮ้ยถ้าคุณจะคิดเพิ่มเนี่ยไม่ได้นะมันต้องตามนี้ตามนี้ตามนี้ก็เข้าใจว่าอาจจะต้องจ่ายเพิ่มนิดหน่อยเพื่อให้มันลุล่วงไป
อืม ขนาดเป็นล้านแล้วยังต้องเพิ่ม
แต่ปรากฏว่า คุณพี่ธีรนพหวังศิลปคุณเนี่ยไปคุยตั้งแต่เมื่อวันศุกร์มั้ง
กลางที่เราคุยกันมันก่อน
อ่าปรากฏว่ายังไม่ให้คำตอบ
อ๋อ
เขาก็ให้ deadline ว่า
วันนี้
วันนี้ ถึงเวลาราชการปิดก็คือกี่โมงอ่ะห้าโมงเย็น
อ๋อ สี่โมงสี่โมงครึ่งไม่เกินหรอกสี่โมงนะ
อ่าสี่โมง คุณธีรนพต้องตอบมาว่าจะเอาตามสัญญาที่อัยการส่งให้ไหมถ้าไม่เอา กลับไปใช้แมวกับช้างแทนแล้วก็โลโก้ประกาศ
เอา โอ้และร้านนี้ก็จ่ายไปฟรีๆ
ก็ไม่รู้จะไปเอาผิดใครนะ
โอ้
แล้วเนี่ยเดิมเขาก็คิดมาว่าเขาจะเอาไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ยคือผมก็ถามบอกว่าอันนี้ใช่ไหมคือปัญหาที่ทำให้มันยังประชาสัมพันธ์อะไรไม่ได้เลยบอกจริง
อืม
เขาบอกว่าก็ ก็มันยังไม่ได้ลิขสิทธิ์อ่ะ ถ้าเอาไปใช้เดี๋ยวก็กลายเป็นละเมิดกฎหมายลิขสิทธิ์อะไรก็เดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวอีลุงตุงนางไป
อ่ะพี่โก้อันนั้นคือเฉพาะมาสคอตนะฮะไอ้ส่วนสัญ
อันนี้คือโลโก้ไง
อ่าโลโก้เนี่ย
ทั้งคู่ทั้งคู่
เอาแล้วเขาจะไปทำพิมพ์ใส่เสื้อเขาได้ทันไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เอา
ก็ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้นวมอะไรทั้งหลายก็ต้องไปรอโอ้โทษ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 ผมคิดว่าเมื่อกี้นวมมาแล้วได้เสื้อมาแล้ว
ไม่ได้เลย เขาทำตัวอย่างเขาทำตัวอย่างไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยเอาไปเร็วๆเนี่ย
โอ้ เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างว่ามันจะเอาไปใช้ยังไงมันจะไปติดตามเอ่อคัทเอาท์ป้าย
เออ อ๋อ อืม
แม้แต่เครื่องบินอย่างเงี้ย
แข่งได้เลย
นี่นี่เขาก็เนี่ยเขาก็ต้องไปติดอย่างเงี้ยฮะเขาก็ทำตัวอย่างให้ดู
อ๋อ อันนี้อันนี้ตัวอย่างนะโอ้โหนี่ต้องไป
อ่า ซึ่งตอนนี้ก็ทำยังทำอะไรไม่ได้
ต้องไปลอกสติกเกอร์
แล้วคุณว่าไอ้สกรีนอย่างเงี้ยมันทำวันเดียวเสร็จ
สติกเกอร์แผ่นใหญ่มากเลยครับพี่โก้ครับอ่าแล้วก็ถ้าติดไม่ดี
คือคือเอาง่ายๆสมมุติว่าคุณจะ wrap เอ่อรถไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยบี
โอ
ที เอส เนี่ยสมมติว่า
้
โอ้โหคุณมันต้องใช้เวลานะไม่มันต้องใช้เวลาเตรียมเดือนนะ
อ่า คืนเดียวไม่เสร็จไง อ่ะ โอ้โห ร้านตัดสติกเกอร์ต้องเป็นร้านใหญ่นะพี่โก้นะ
เนี่ยแม้แต่เสื้อยืดอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้นะ เพราะมันมีลิขสิทธิ์หมด
โอ้ ไม่แล้วผู้ว่าก้องศักดิ์บอกพี่โก้ไหมว่าถ้าได้รับคำตอบวันนี้ทุกอย่างอ่าไม่
ก็อย่างนี้ไงถ้าเกิดว่าเขายอมตามที่อัยการส่งไป
ครับ
ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเขายอม
อืม
ก็ก็ไปต่อ
อืม
แต่ตอนนี้ที่เขาไม่ยอมคือเขาอยากได้มากกว่าที่ที่กกทจะให้ได้
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้ก็กลับไปใช้
ก็
ช้างกับแมว
ค่าลิขสิทธิ์นี่แพงนะ อ่า
ไม่รู้เขาผมถามเขาไม่บอก
หรือว่าเขาอาจจะต้อง
เขาบอกว่ามันเป็นงาน
งานงานสร้างสรรค์
สร้างสรรค์ อืม
ต้องมีมูลค่าที่สูง
อ่ะ
หรือไม่ก็ถ้าจะเอาไปแปะตรงไหนเนี่ยขอ
แต่ความจริงอ่ะผมว่ามันความผิดร่วมนะ คือกกทเองก็ทำไม
ก็ก็ปล่อยให้มันทอดยาวมานานเกินไปและสัญญาแบบนั้นมีอย่างที่ไหนอะนะ
ล่ะหลวมปล่อยให้มันอืม อ่า เราก็ต้องตั้งข้อสังเกตแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ย
เออ ก็ต้อง ซื้อแล้วซื้อเลยไง
อ่า
แล้วไม่จะต้องมาจ่ายยิบย่อยอีกอะนะซื้อบัตรเข้างานแล้วในเอ้าจะต้องไม่มีค่าเปิดประตูอีก
อ่า อ่า
นะฮะ ประหลาดดีนะฮะ
อ่า